สวัสดีครับ ทุกคนวันนี้ผมก็ มา ปฏิบัติหน้าที่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ สถานที่ที่ผมเห็น ก็คือ ชั้นดาดฟ้านะครับ ของอาคารแห่งหนึ่งนะครับ ไม่ขอบอกชื่อนะครับ สูงทั้งหมด 18 ชั้น ดาดฟ้าคือชั้นที่ 19 นี่แหละครับ กำแพงสูงเลยครับ ตอนนี้ก็ เป็นช่วงประมาณ 6 โมงเย็นครับ ของวันที่ 14 พฤศจิกายน 2564 นะครับ นู่นนะครับ ที่เห็นไกลๆนู่นก็คือ เขา ใหญ่หรือเขานางพาธุรัตน์ อำเภอชะอำนะครับ แล้วก็เป็นพวกคอนโด แล้วก็โรงแรมนะครับ ที่คนรวยๆเขา ซื้อกันอยู่ครับ ตามชายหาดชะอำหัวหินนะครับ ที่เห็นก็ข้างหน้าก็เป็นชายทะเลครับ ชายทะเลชะอำหัวหิน นี่ก็คือมาทำงานครับ ถ้าไม่ได้มาทำงานก็ไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาข้างบนเนี่ยครับ เพราะว่าเป็น พื้นที่ของห้าม แต่นี่ผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไรนะครับ ก็แค่ ถ่ายบรรยากาศ ข้างนอกครับ ข้างหน้าก็เป็นชายทะเลครับ สำหรับกล้องที่ผมใช้ก็เป็น Samsung A22 5G นะครับ บอกได้เลยว่า วิดีโอไม่ค่อยดีครับ เวลาถ่ายแล้วมันจะโฟกัสแล้วมันจะเบลอครับ ปกติผมจะไม่ค่อยได้ใช้รุ่นนี้ถ่ายวิดีโอครับ จะใช้ iPhone นะครับ เพราะว่า iPhone เนี่ยวิดีโอจะถ่ายชัดมาก แต่คราวนี้เราก็จะไม่ พูดถึงเรื่องโทรศัพท์นะครับ มาพูดถึงเรื่องวิวกันดีกว่า เราจะได้เห็น วิวไกลๆนะครับของทะเล ของชั้นที่19ชั้นดาดฟ้าเนี่ยนะครับ ข้างล่างอาจจะเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ ปกติที่เรามาเที่ยวกันก็คงจะเป็นข้างล่างนะครับนี่ผมก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศ ให้เป็นบรรยากาศข้างบน ตึกที่สูงมากครับ ข้างล่างก็จะเป็นพวกทาวน์เฮาส์ แล้วก็บ้านพักตากอากาศนะครับ รับรองได้ว่าแพง สุดๆแน่ครับ บ้านพักที่ว่าอยู่ติดชายทะเลครับ น่าจะเป็นความใฝ่ฝันของหลายคนนะครับที่อยากมีบ้านอยู่ติดชายทะเล ก็บรรยากาศดีครับข้างบนตึก จะถ่ายไปให้ดูเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าใครจะดูมาถึงตรงนี้บ้างหรือเปล่านะครับหรือว่าเปิดแล้วปิดเลย <laughs> แต่ก็จะพยายามถ่ายนะครับเพราะคิดว่า น่าจะมีคนจำนวนมากที่มีโอกาสขึ้นมาตรงนี้ครับ ข้างหน้าที่เราเห็นนะครับก็เป็นอำเภอหัวหินนะครับ ชายหาดหัวหินนะครับ ส่วนเมื่อกี้เนี่ยชายหาดชะอำนะครับ ก็จะเห็นนะครับข้างหน้าไกลๆนะครับจะเป็นเขาตะเกียบครับ นู่นเลยครับเขาตะเกียบ ถ้าคนเคยมาเที่ยวหินคงจะรู้นะครับว่าเขาตะเกียบนั้น อยู่ตรงนู้นนะครับ <laughs> ก็จะมีที่ท่องเที่ยวหลายอย่างครับเขาตะเกียบแล้วก็ชายหาดเป็นส่วนตัวครับ แล้วก็ข้างหน้านะครับที่ถ่ายดูนี่ครับข้างหน้าเลยนะครับ ก็คือสนามบินหรือท่าอากาศยานหัวหินเนี่ยครับ จะเห็นเลยใช่ไหมข้างหน้า แล้วก็ ถัดจากข้างหน้าไปนะครับก็จะเป็น ตลาดหัวหินนะครับ หรือพูดง่ายๆตัวเมืองหัวหินนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามซูมนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ความละเอียดมันจะได้แค่ไหนนะครับแต่ก็จะพยายามซูมให้ทุกคนได้เห็นนะครับ นี่ครับ ที่เราเห็นคือท่าอากาศยานหัวหินนะครับ ในความคิดของผมอะผมว่าเป็นสนามบินที่สวยมากนะครับ หรือจะสวยที่สุดในประเทศไทยก็ได้ เพราะว่าอยู่ติดกับชายทะเลเลยครับไอ้ตรงรันเวย์ครับ เนี่ยครับเป็นสนามบินหัวหินนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีเครื่องบินขึ้นลงเท่าไหร่ครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด ผมก็รอครับเมื่อไหร่จะมีเครื่องบินขึ้นลงให้เป็นแบบว่าพาณิชย์สักทีนะครับ ผมก็อยากจะขึ้นเหมือนกัน เพราะว่าชีวิตนี้เกิดมาก็ยังไม่เคยขึ้นเครื่องบินเลยครับ ขึ้นแต่เฮลิคอปเตอร์ไปทำงานที่ฐานบริการนะครับ แต่เครื่องบินสายการบินยังไม่เคยขึ้นครับ